สวัสดีครับทุกคน JC จาก Board Game Wanderer นะครับ วันนี้เรามาเจอกันในช่อง Semaki Gaming เนาะ และแน่นอนครับวันนี้ในช่วงของ Top 10 by Board Game Wanderer ผมมี topic ที่น่าสนใจนะครับ ในคลิปนี้เนี่ย จะเป็นเรื่องของ expansion นะครับ Top 10 บอร์ดเกมที่มี expansion เยอะที่สุดนะครับ อันดับแรกต้องอธิบายก่อนเนาะว่า expansion กับ version เนี่ยไม่เหมือนกันนะ คือหลายๆคนจะงงว่า เอ๊ะ expansion ก็คือแบบส่วนขยายของเกมใช่ไหม แบบเรามีเกมบอร์ดเกมมาเกมนึง แล้วก็ มันอาจจะสนุกของมันอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าเราเพิ่มอะไรเข้าไปนิดหน่อยเพิ่มการ์ด เพิ่มตัวละคร เพิ่มสถานที่ หรือแม้แต่เพิ่มทักษะพิเศษต่างๆ ใช่ไหม ก็จะทำให้เกมสนุกมากขึ้นเนี่ยคือแบบ expansion ส่วนเวอร์ชันจะเป็นการที่แบบว่าเกมเกมนี้มีอยู่เกมนึง แต่ว่าเขาก็เอาไปสร้างเป็นเกมเดียวกัน แต่ว่าเป็นอีกธีมหนึ่งอันนี้ก็จะเป็นอีกความหมายหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดว่าจะยกตัวอย่างจะได้แบบว่าเห็น ชัดเจนมากเนี่ยก็คืออย่างเช่นเกม One Night Ultimate Werewolf นะครับ หรือว่าที่เป็นเกมหมาป่านั่นเองนะครับ คือเกมหมาป่าเนี่ยคือแบบดังมากอยู่แล้วใช่ไหม แต่ว่า Ultimate Werewolf เนี่ย มันมีตัว expansion จริงๆเนี่ยครับแค่ 6 อันเอง แล้วก็ที่เหลือเนี่ยจะเป็นตัวของเป็นเวอร์ชันนะครับ จะเป็นเวอร์ชันต่างๆ ทั้งหมด 20 เวอร์ชัน แล้วก็อีกอย่างเกมหนึ่งที่แบบว่าตอนแรกผมก็คิดว่าเกมเนี้ยน่าจะมี expansion เยอะนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วคือเขามี expansion ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ก็คือเกม Pandemic นะครับ ซึ่งเกม Pandemic เนี่ยมี expansion 7 นะครับ แล้วก็มีเวอร์ชันทั้งหมด 71 เวอร์ชันนะครับ คือแบบว่าเยอะมากนะครับ เอาละยังไงก็กลับมาที่ส่วนของ expansion นะครับ แล้วก็ผมจะเริ่มจากอันดับที่ 10 ไปอันดับที่ 1 นะครับ อันดับที่น้อยไปมากนะครับ แล้วก็ ผมคัดมานะครับที่มีเกิน 20 expansion นะ แล้วก็เป็นเกมที่แบบว่าน่าจะคุ้นหูคุ้นตาหรือว่าน่าสนใจนะครับ มีทั้งหมด 10 เกมตามนี้ เกมที่ 10 ครับผม ไม่ใช่เกมอะไรเลย คือเกม Code Names นะครับ Code Name เป็นเกมที่หลายๆ คนน่าจะเคยเล่นนะครับ เป็นเกมที่แบบเล่นง่ายเล่นไม่ยากนะครับ เป็นเกมที่มีตั้งแต่ปี 2015 นะครับ แล้วก็เล่นได้ตั้งแต่ 2 คนไปจนถึงแบบ 8 คนนะครับ อันนี้คือแบบภาคหลักเนาะ แล้วก็ได้รางวัลได้เข้าชิงอะไรต่างๆเนี่ยครับ เยอะแยะมากมาย ก็หลักๆก็จะเป็นแบบว่าเหมือนจะมีคำมาใช่ไหม แล้วก็เราต้องแบ่งทีมเล่น แล้วเราก็จะต้องพูด keyword ต่อไป keyword หนึ่ง แล้วก็ให้ทุกคนเนี่ย ไม่ใช่ทุกคนนี่ ให้คนในทีมเราเนี่ย เดาให้ถูกครับว่า keyword นั้นน่ะตรงกับคำศัพท์อันไหน ซึ่ง ถ้าเกิดว่าทายผิดจะทำให้อีกฝั่งได้คะแนน หรือว่าทายผิดอาจจะจบเกมเลยก็ได้ เพราะฉะนั้นจะต้อง safe ครับ แบบว่าอาจจะใช้คำใบ้ที่ไม่ยากเกินไป แต่ถ้าเกิดใช้คำใบ้ที่ไม่ยากเกินไปเนี่ย อีกฝ่ายหนึ่งอาจจะแบบว่าพูดคำใบ้เดียวแล้วตอบได้ทีเดียว 3-4 ข้อเลยเงี้ย เราก็จะเสียเปรียบได้นะครับ คิดว่าหลายๆคนคงจะรู้จักกันอยู่แล้วแหละ แต่จะบอกว่า Code Name เนี่ยมี expansion เนี่ยครับถึง 25 expansion นะครับ แล้วก็มีเวอร์ชันถึง 56 อัน คือ expansion ก็จะเป็นแบบว่าเหมือนเป็นคำศัพท์มาเพิ่มแหละ แบบว่าเป็นภาษาต่างๆ หรือว่าเป็นแบบว่าของที่ระลึกนะครับ จากว่าเวลาเขามีงานของ codename ต่างๆ ก็เลยมีทั้งหมด 25 expansion ครับผม มาที่อันดับที่ 9 นะครับสำหรับเกมนี้เลย Snowdonia นะครับ ซึ่งเกมนี้เนี่ยต้องเป็นแนวแบบว่าคนที่เล่นยูโรหน่อยเนาะถึงจะแบบรู้จักเกมนี้นะครับ Card Drafting นะครับ มี Hand Management มี Turn Order นะครับ แล้วก็มีเป็น Worker Placement นะครับ ซึ่ง Worker Placement เนี่ยสำหรับคนที่ไม่รู้ว่าคืออะไรก็คือจะเป็นแบบว่าเราจะมีคนงานมาใช่ไหมแล้วเราก็จะเอาคนงานเราไปลงทำ action ต่างๆ เพื่อให้ได้ของหรือว่าได้อะไรสักอย่างตอบแทนกลับมานะครับ ต้องบริหารคนงานให้ถูก ซึ่งเกมนี้เนี่ยมันดังมากครับ แล้วก็เป็นเกมที่ออกมาแต่ปี 2012 แล้วเนาะ แล้วก็มันขาดตลาดไปนานครับ คือ out of print ไปนานมาก เพราะว่าขายดีจัดนะครับ แล้วก็เขาก็ไม่ได้จะมีปริ้นใหม่นะครับ เพราะว่าตอนนี้คือมีปริ้นกลับมาก็เริ่มขายได้แล้วนะครับ แล้วก็เรตติ้งเนี่ย 7.4 นะครับ คะแนนใน ranking overall เนี่ยอยู่ที่อันดับที่ 500 นะครับ เกมนี้ Snowdonia นะครับ มี expansion ทั้งหมด 28 expansion นะครับ ก็เข้ามาอยู่ที่อันดับ 9 อันดับที่ 8 นะครับ เกมนี้เลย Dominion เป็นเกมแบบว่าก็เป็นเกมการ์ด <laughs> ใช่ไหม คือ mechanic ของเกมก็จะแบบว่าเป็นแบบ deck building นะครับ มี hand management อะไรประมานั้นนะครับ take that แล้วก็จะมีการ์ดต่างๆ มากมายนะครับ คนที่เป็นสายแบบว่าเล่นชอบเป็นการ์ดอะไรเงี้ยก็น่าจะชอบอยู่แล้วนะครับ แล้วก็อันดับเนี่ยอยู่ที่อันดับ 102 นะครับ คือคนรู้จักเยอะอยู่แล้ว Dominion แล้วก็ที่สำคัญหลายคนจะคิดว่าเออ Dominion เนี่ยก็มี expansion เยอะเนาะแต่ไม่รู้จะเยอะขนาดไหนนะครับคำตอบก็คือนี่เลย 45 expansion นะครับ แล้วก็มีเวอร์ชันถึง 33 เวอร์ชันด้วยกันนะครับ อันดับที่ 7 นะครับ เกมนี้เลย Ascension Deck Building Game นะครับ เกมที่อยู่อันดับ 621 นะครับ ได้เรตติ้งไป 7 คะแนนนะครับ เป็นเกมที่เล่นตั้งแต่ 1-4 คนนะครับ แล้วก็เกมนี้ก็อย่างเมื่อกี้ก็คล้ายๆกับ Dominion นะ เป็นแบบ card drafting นะครับ hand management ประมาณนั้น แล้วก็ลักษณะเป็นแบบมีการ์ด มีเทค แล้วก็เล่นเกมการ์ดครับ ก็ไม่ต้องอธิบายมาก <laughs> เป็น deck building ใช่ไหม คือเกมนี้ต้องบอกว่า Ascension เนี่ยมี expansion นะครับ เยอะมากนะครับ เยอะแบบว่าผมตกใจเลยตอนแรกนะครับ คือจริงๆ เวลาเราเริ่มมามันก็จะมีตัวของคอนเทนต์เรามีบอร์ด มีการ์ดมาให้standard ใช่ไหม แต่ว่าตัว expansion เนี่ยมีถึง 71 expansion นะครับ แต่ว่าไม่ใช่เป็น expansion ที่อะไรอลังการนะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบเป็นการ์ดครับ เป็นการ์ดที่ออกมาในแบบซีรีส์ต่างๆเนาะ เป็นการ์ดแบบการ์ด promo บ้างนะครับ แล้วก็เป็นการ์ดแบบว่าตัวละครตัวนู้นตัวนี้นะครับ เนี่ยผมก็มีการแคปรูปมาให้ดูว่าจะเห็นว่าเออก็จะมีคนที่มีครอบครองอยู่เนี่ย ก็ลดหลั่นตามความ rare ของการ์ดนะครับสำหรับเกม Ascension อันดับที่ 6 ครับผมเกมนี้เลยเกมที่ไม่ว่าใครก็ต้องรู้จักนะครับ ขนาดไม่ใช่ บอร์ดเกมเมอร์ที่เข้าเส้นนะครับ ยังรู้จักเกมนี้เลยสำหรับเกม Catan ได้คะแนนอยู่ 7.1 นะแล้วก็ rank เนี่ยอยู่ที่ 412 นะครับ เป็นเกมที่อยู่ทั้งหมวดหมู่ของstrategy แล้วก็หมวดหมู่ของ Family ด้วยนะครับ เพราะเป็นเกมที่เล่นง่ายนะครับ แล้วก็เป็นธีมเกมที่ค่อนข้างจะสันติสุขเนาะไม่มีการมาฆ่าแกะ ไม่มีการมา <laughs> แบบว่าทำร้ายกันเงี้ยจะมีการตัดหน้ากันบ้างเล็กน้อยนะครับ คือเกม Catan เนี่ยมีมาตั้งแต่ปี 1995 แล้วนะครับ แล้วก็มีผมไม่ต้องบอกนะว่าเป็นเกมยังไงเนาะก็เป็นสร้างถนนนะครับ สร้างบ้านสร้างเมืองนะครับ แต่ที่สำคัญคือ Catan เนี่ยมี expansion ทั้งหมด 87 expansion นะครับ ยังไม่นับรวมถึงเวอร์ชันต่างๆ ที่มีมากกว่า 110 เวอร์ชันนะครับ ก็ใครเป็นแฟน Catan ผมเชื่อว่ามีกล่องเดียวไม่พอครับ ก็ต้องมีแบบภาคเสริมต่อเพิ่มจำนวนคนเล่น มีแบบเพิ่มเป็นโจรสลัด มีเพิ่มน้ำเข้ามา เพิ่มท่าเรือเข้ามา หรือว่าอาจจะมีอีกเวอร์ชันหนึ่งอะไรเงี้ย ก็ได้แล้วแต่ความชอบของเราเลยครับ อาจจะอัปเกรดเมือง อัปเกรดภูมิประเทศต่างๆนะครับ คือ Catan เนี่ยต้องบอกว่าเป็นเกมคลาสสิกแล้วก็ยังไม่ตายมาจนถึงตอนนี้เลย อันดับที่ 5 นะครับ เกม Cards Against Humanity นะครับ เกมที่มีมาตั้งแต่ปี 2009 ไม่น่าเชื่อนะว่าเกมนี้มีตั้งแต่ปี 2009 นะครับ เป็นเกมปาร์ตี้นะสำหรับปาร์ตี้เลย ไม่ต้องใช้หัวคิดอะไร จริงๆก็ต้องใช้แหละ แล้วก็ส่วนใหญ่เล่นกันในวงเล่า นะครับสำหรับเกมนี้ก็เป็นเกมแบบว่าถือหยิบการ์ดมาจั่วการ์ดมา มันก็จะมีแบบเป็นคำเป็นประโยคต่างๆนะครับ แล้วก็อยู่ที่ว่าเราจะเล่นแบบกฎไหนนะ แบบว่าเอามาเรียงต่อกันหรือว่าแบบว่าสร้างเขาเรียกว่าไงสร้างเป็น story ต่างๆนะครับ ต่อกันแล้วก็จะได้คะแนนหรือได้ความชอบได้เป็นที่หนึ่งเนี่ยอยู่ที่เขาเรียกว่าไงอ่ะอยู่ที่คนตัดสินใจในวงนั้นล้วนๆเอาง่ายๆคือเป็นแบบว่าเป็นความชอบของในวงนั้นล้วนๆครับ คือบางอันอาจจะกาวมาก ยิ่งกาวยิ่งดี หรือบางอันแบบยิ่ง make sense ก็ยิ่งดีนะครับ แต่ว่าจะบอกว่าเกม Cards Against Humanity เนี่ยมี expansion ทั้งหมดถึง 98 expansion นะครับ เกือบจะ 100 แล้วนะครับ อันนี้เราอยู่อันดับที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย อันดับที่ 5 นะครับ ก็ซัดเข้ามาเกือบจะ 100 แล้วนะครับสำหรับอันดับที่ 5 เราข้ามมาถึง Top 4 แล้วนะครับสำหรับเกมนี้เลย The Lord of the Rings The Card Game นะครับ เป็นเกมเป็นการ์ดเกมเนาะที่สร้างมาจาก novel แล้วก็หนังด้วยใช่ไหมมันมี novel ด้วยแล้วก็มีหนังนะครับ ก็ Lord of the Rings ทุกคนรู้จักอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เกมนี้คือมันเล่นได้แค่ 2 คนนะ มันเป็นเกมการ์ดใช่ไหมแบบว่า duel กันนะครับ แล้วก็อันดับ 138 นะครับ จากทั้งหมดนะครับ weight อยู่ที่ 3.18 คือจะมีความ complex ในการเล่นค่อนข้างสูงเลยนะครับ แล้วก็เป็นเขาเรียกว่าไงสำหรับสาย hardcore board game hardcore การ์ดเกมเนี่ยต้องชอบครับ แล้วก็เป็นแบบ thematic ด้วย เพราะว่าคนชอบ Lord of the Ring ก็อยากจะมีเกมนี้ในครอบครองนะครับ เกมนี้ มี expansion เพราะว่าอันนี้ผมอยู่ใน top 4 แล้ว อันดับจาก จำนวนนะครับ จะกระโดดขึ้นมาแล้ว expansion นะครับ เกมนี้มีทั้งหมด 139 expansion นะครับ ถือว่าเยอะมาก แต่ว่าไม่ได้มาแบบเป็นกล่องเป็นอะไรนะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบว่า เป็นการ์ดครับ เป็นการ์ดเพิ่มว่าแบบว่าเป็น เหมือนเป็นภาคเสริมนะครับต่างๆ ก็ จะทำให้แบบเพิ่มจำนวนการ์ดในเกม แล้วก็เพิ่มความหลากหลายนะครับ คือส่วนใหญ่เกมการ์ดจะติดอันดับเยอะนะ เพราะว่ามันจะแบบค่อยๆเพิ่มมาทีละนิดทีละนิดนะครับ ก็อยู่ที่อันดับที่ 4 ครับผม อันดับที่ 3 ครับผม เกมนี้ ใครๆก็ต้องรู้จักเหมือนกันสำหรับเกม Ticket to Ride นะครับ เกมที่มีตั้งแต่ปี 2004 นะ แล้วก็อันดับใน Board Game Geek เนี่ยอยู่ที่อันดับ 180 นะครับ ส่วนในหมวดของ Family เนี่ยอยู่ที่อันดับ 34 นะ คือ ถ้าเล่นใน Family เนี่ยเล่นกับครอบครัวเนี่ยเกมนี้ดีมากครับ ฝึกสมองเล่นแล้วก็ไม่ยากมาก แต่ว่าต้องใช้ความคิดพอสมควรนะครับ แล้วก็ เหมือนกับแบบ มันเป็นเกมที่gateway นะทำให้คนรู้จักบอร์ดเกมมากขึ้น ไม่ต้องอธิบายเนาะว่าเล่นยังไงก็หลักๆก็คือเหมือนสร้าง ต่อทางรถไฟนะครับ แล้วก็ทำตาม mission ที่เราได้มาว่าต้องต่อ จากเส้นไหนไปเส้นไหนนะครับ Ticket to Ride ผมโชว์เงี้ยจะเซอร์ไพรส์มากนะครับ มี expansion ทั้งหมด 150 expansion นะครับ คือแบบ oh my god นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบว่า เป็นเปลี่ยนเป็นธีมต่างๆนะ เป็นแบบเมืองต่างๆ เป็น map เพิ่มนะครับ แต่ก็จะเป็น map แหละ ว่าเป็น map นู้น map นี้นะครับ map เมือง ของนิวยอร์ก map ของแคนาดา map ของพม่ายังมีเลยนะครับ map ไทยผมว่าก็น่าจะมีเหมือนกันนะ ก็เยอะมากนะครับ ก็ทำให้เราเล่นได้สนุกมากขึ้นนะครับสำหรับ expansion ของเกม Ticket to Ride อันดับที่ 2 ครับผมเกมนี้เลย Carcassonne นะครับ Carcassonne อยู่อันดับที่ 182 นะครับ จาก Ranking Overall และ Family อยู่ที่อันดับ 37 Carcassonne เป็นเกมแนว Tile Placement ครับ แบบว่ามันก็จะมีแผนที่มาใช่ไหม เหมือนเราเป็น God ครับ <laughs> เป็นพระเจ้า เราอยากจะสร้างแผนที่แบบว่า ต่อจากไปทางทิศเหนือเนี่ยอยากให้มันเป็นที่ราบทิศใต้ลงมาหน่อยก็เป็นแม่น้ำแล้วกัน แล้วก็ต่อจากแม่น้ำก็ไปเจอภูเขาอะไรเงี้ย ก็เป็นแผ่น tile สี่เหลี่ยมครับต่อต่อต่อกันไปเรื่อยๆ แต่ว่ามันจะต้องมีความ make sense นะ คือแม่น้ำต่อต่อไปแล้วปุ๊บไปเจอภูเขาเลยก็ไม่ได้ ก็ต้องแบบว่าเป็นแม่น้ำที่ไปบรรจบกับอีกเส้นหนึ่งอะไรประมาณนี้แหละ คือเกมเล่นไม่ยากครับ เกมเล่นง่ายมากนะครับ แล้วก็เพราะว่าผมคิดว่ามันเป็นเกมที่เล่นง่ายแหละทำให้แบบมันอยู่มานานมากนะครับ คือปี 2000 นี่คือ 21 ปีแล้วนะ เกมนี้ทุกวันนี้ผมยังเล่นอยู่เลยนะครับ เพราะว่ามันเล่นง่ายแล้วก็เอาไว้หลอกคนที่เพิ่งหัดเล่นบอร์ดเกมเนาะ Carcassonne นะครับ มี expansion นี่ ดูตัวเลขนี่ครับ ทั้งหมด 151 นะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบว่า ก็เป็นแผนที่นะ <laughs> ก็มันเป็น tile อ่ะ คือมันก็เป็น tile placement นะครับ ก็ expansion ก็จะแบบว่าเป็น tile ต่างๆนะ ที่เป็นแบบว่าเป็นดินแดนแบบตรงแบบว่าเป็นภูเขาเป็นน้ำเป็นทะเลทรายเป็นธีมของเขานะครับ 151 นะครับ เฉือน Ticket to Ride มาแค่ 1 expansion เองเดี๋ยวในอนาคตน่าจะมีอันดับขึ้นขึ้นลงๆนะครับสำหรับกัน และแล้วเราก็มาอยู่ที่อันดับที่ 1 นะครับผมสำหรับเกมนี้เลย Advanced Squad Leader นะครับ เกมนี้อยู่ที่อันดับ 334 ใน Ranking Overall นะครับ และสำหรับ War Game เนี่ยอยู่อันดับ 14 weight ของเกมนี้อยู่ที่ 4.73 คือเกมมันโคตรจะ complex เลย เกมโคตรจะซับซ้อนนะครับ ผมเองยังไม่เคยเล่นนะ เกมนี้ แต่ว่าผมไปอ่านรีวิวมาแล้วก็ดูที่วิธีการเล่นคือ ต้องบอกก่อนว่ามันจะเป็นแนวแบบ คือ mechanic มันจะมีเยอะมากเลยนะ มีแบบเป็น dice rolling ด้วยนะครับ เป็น grid movement ก็เหมือนกับ war game นะ ผมว่าน่าจะเป็น war game แหละสร้าง กองทัพ ใช่ไหมแล้วก็จะมีscenario ต่างๆ มีภารกิจที่จะต้องทำนะครับ โดยการใช้กำลังพลเรา มีอาวุธบาซูก้ารถถัง มีโอ้เยอะแยะเต็มไปหมดนะครับ คือธีมมันคือ World War II เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นแบบเกี่ยวกับสงครามนะครับ สงครามโลกครั้งที่ 2 เกมนี้เขาบอกว่ามันเล่นได้แค่ 2 คนเองนะ คือ base แค่ 2 คนนะครับ ใครเคยเล่นแล้ว คอมเมนต์กันมาหน่อยนะว่าเกมมันสนุกหรือว่าคุณชอบมันเพราะอะไรนะครับ เพราะเกมมันมีตั้งแต่ปี 1985 แล้วนะครับ คือผมยังไม่เกิดเลยนะครับ ปีนั้น และตอนนี้จนถึงปัจจุบันสำหรับเกมนี้นะ Advanced Squad Leader เนี่ยหรือว่า ASL เนี่ยมี expansion ทั้งหมดแต่แดน 520 expansion ครับ <laughs> คือแบบว่า โอ้โห ออกแบบเยอะมากนะครับ ก็จะมี ที่ผมดูก็จะเป็นแบบว่าเป็นธีมเป็นแพ็คต่างๆเนาะจะเป็นแบบว่าเสริมความสามารถเสริมการ์ด ต่างๆนะครับ แล้วก็เป็นแบบของประเทศนู้นประเทศนี้ก็น่าจะที่ต้องเกี่ยวกับ เป็น World War II แหละ มี World War 1 แถมมาด้วยนะ ก็ประมาณนี้ครับผม และนี่ก็คือทั้งหมดนะครับของ Top 10 นะครับใน EP นี้เป็น EP ที่ค่อนข้างยาวเลยนะ เพราะว่า 10 เกมผมก็อธิบายแหละว่าเกมมันเป็นเกมเกี่ยวกับอะไรนะครับ แล้วก็มี expansion เยอะแค่ไหน ถ้าใครที่ชอบคอนเทนต์นี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับ แล้วก็ คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับว่าอยากให้เราทำ topic เกี่ยวกับเรื่องอะไรนะครับสำหรับ Top 10 ตอนนี้ Top 10 จะมีอยู่ในช่องของเซมากิแล้วก็ในช่องของ Board Game Wanderer นะครับ แต่ว่าผมยังไม่ได้ลงย้อนหลังนะ ใครที่อยากดู EP แรกๆนะครับ สามารถไปดูได้ที่ช่อง Board Game Wanderer และนี่คือทั้งหมดของ Top 10 by Board Game Wanderer ในวันนี้ครับผม เจอกันต่อไปในคลิปหน้า สวัสดีครับ
อย่ามัวรอช้าเข้าไป support เราที่ Patreon หรือถ้าอยาก support เราทาง PayPal ก็สามารถ support ได้ทางอีเมลนี้เลย